สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามา ชมบรรยากาศ ใกล้ค่ำนะคะ ไม่ใกล้แล้วนะคะเย็นแล้วนะคะค่ำแล้วด้วย เพื่อนๆตะวันก็ลับไปแล้วดู ดูไฟ ชมบรรยากาศนะคะ ก็ยังมีเรือวิ่งนะคะแสงไฟระยิบระยับนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งเกาโลนฝั่งนี้เป็นฝั่งเซ็นทรัลนะคะ ด้านเขียวหวานค่ะเพื่อนๆ พามาเดินเลาะชายทะเลกินลมชม บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ มีเรือวิ่ง วิ่งกลับเข้ามาท่านะคะ ท่าเรือเซ็นทรัลนะคะทางนี้เป็นเซ็นทรัลนะคะมุมนี้เพื่อนๆ เดินยามใกล้ค่ำนะคะเพื่อนๆ ไม่ใกล้แล้วล่ะค่ำเลยแหละ มาเดิน มาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ เสร็จภาเสร็จภารกิจก็มาเดิน จากการทำงานนะคะเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายถ่ายคลิปไปด้วยเพื่อนๆ ก็ยังมีคนมาเดินนะคะออกกำลังกาย ยามเย็นใกล้ค่ำบรรยากาศค่ำนะคะ ลำนี้น่าจะเป็นเครื่องบินนะเนี่ยที่เห็นเนี่ย คนก็จะมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ เสียงคลื่น คลื่นทะเล คลื่นแรงนะเพื่อนๆลมก็แรงถ้าออกเดินออกไปนะที่ไม่ ตรงที่ยื่นออกไปนะลมจะแรงมากเพื่อนๆ Yuk Thai พาเพื่อนๆมาเดิน ค่ำเลยนะคะเพื่อนๆ จะมองไม่เห็นอะไรเห็นแต่แสงไฟระยิบระยับนะคะ พามาเดินเลาะชายทะเลนะคะเพื่อนๆ มาเดินเล่นกินลมชมวิว ยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆ เสียงคลื่นดังถึงฝั่งถึงทางเพื่อนๆคลื่นกระทบสะพานนะคะ บางคนก็ยังไม่กลับ มานั่งเล่น คนก็ยังไม่กลับนะคะเพื่อนๆนั่ง ทางด้านนี้ มืดเลยนะ แต่ด้านนี้เป็นศูนย์ จำหน่ายศูนย์ส่งนะคะที่ ศูนย์ส่งเลยเพื่อนๆใครจะมาซื้อสินค้าซื้อผลไม้ซื้อปลา ตรงนี้ มีหมดนะคะ ระยิบระยับเสียงเครื่องบิน เนี่ยรถซื้อของ จะมีรถมา ซื้อของ หอมดอกไม้ฉุยเลย กลิ่นหอม เนี่ย รถจอดกันเต็มเลย เพื่อนๆมาซื้อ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 แล้วก็ ซื้อซื้อแล้วก็ใส่ตู้ใส่รถตู้กลับ ไม่ค่อยมีคนเดินเราตอนนี้คนก็กลับบ้านกันแล้วเดินออกบาง รถบางคันก็ขับเข้ามาซื้อของ เพื่อนๆ เพราะตรงนี้เป็นศูนย์จำหน่ายเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องบินบิน เดินออกมาก็มาทะลุ เซิงหวานนะคะเพื่อนๆ มีทั้งปลาทะเล ผัก บางคนเขาก็มาแต่ตอนเช้ามาแต่เช้าเลยตีห้า มาซื้อของผักผลไม้ศูนย์ส่ง Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ